ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ภาพนี้ผมกำลังรอ เครื่องบินนะครับ อยู่ที่สนามบินเช็คแล็บก็อกนะครับ หรือสนามบินนานาชาติของฮ่องกงนะฮะ คลิปนี้เนี่ย พูดถึงก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีอะไร แต่ว่าอยากให้ดูอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเดินทางเนี่ย บางทีเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเราไม่มีอะไรทำแล้ว เรานั่งรอเครื่องบินอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็นั่งมองเครื่องบินนะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่เราจัดการไม่ได้นี่เครื่องบินกำลังขึ้นนะฮะครับ อันนี้เป็นของคาเท่ครับ พวกบินมาฮ่องกงนี่จะลำใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ คือเราไม่สามารถจัดการอะไรได้ เราต้องรอ เราต้องอดทนหรือต้องหาอะไรทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย พกหนังสือถ้าเกิดใครที่กระเป๋าไม่หนักก็พกหนังสือที่อยากจะอ่านไปสักเล่ม หรือว่า ถ้าใครชอบฟังเพลงเนี่ยก็พวก ฟังพวก MP3 นะครับ AirPods หรืออะไรพวกเนี้ย ก็พกเพลงไปเยอะๆนะฮะ แล้วก็นั่ง ฟังเพลงหรืออะไรเงี้ย เวลาเดินทางจะไม่หงุดหงิดนะฮะ ก็ พยายามใช้ เรียกว่าอะไรใช้เวลาว่างนะครับ หรือไม่ก็ไปเดินเล่นไปอะไรเงี้ยก็ได้ครับ เดินสำรวจสนามบินดู เพราะบางเรื่องบางอย่างเนี่ยต้องรอ นี่ช่วงที่ผมกำลังจะบินกลับนี่เป็นช่วงที่จะเห็นว่าเมฆยังครึ้มอยู่ ก็คือ ฮ่องกงช่วงนั้นเนี่ยเพิ่งพ้นไต้ฝุ่นมาพอดีผมเข้ามาฮ่องกงเฉียดมาจากกวางโจวเนี่ยเฉียดไต้ฝุ่นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเที่ยวบินหลายสายนี้ก็ได้รับผลกระทบนะฮะก็มีความล่าช้าออกไป ครับ บางเรื่องเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้ เป็นหงุดหงิดเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ครับ เพราะไม่มีใครจัดการให้เราได้นะฮะ แล้วไม่มีทางด้วย ไม่มีวันนะ เราต้องรออย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างรอเนี่ยเพื่อไม่ให้น่าเบื่อ มีหนังสือสักเล่มนะครับ มีเพลงนะครับ มีเกมเล่นกับเพื่อน หรือคุยกับเพื่อน ที่เราสนิทที่เรารู้ใจนะฮะ อะไรก็ได้ครับ นะครับ แล้วก็นั่งมองเครื่องบินไป